ดีครับเพื่อนๆ วันนี้มา ดูมะละกออีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่า ฝนก็ตกหนักไปเมื่อวาน สังเกตดูใบจะเหลืองหน่อยหนึ่งแล้วก็จะสลัดทิ้งแบบนี้ นี่คือเป็นลาครับ ใบจะเหลือง เพราะว่าฝนตกบ่อย ลูกก็ใช้ได้ครับ ลูกก็ใหญ่อยู่ ผมก็เก็บขาย ไปเรื่อยๆครับ เพราะช่วงนี้มะละกอโตไม่ทันครับ เพราะตอนนี้มะละกอแพงมากครับ ขายตามบ้านก็ จะไม่พอกันแล้วครับ พริกก็เริ่ม จะมีลูก เยอะแล้วครับพริกขี้หนูสวน มะละกอผมก็โตไม่ทัน ตรงนี้ดกเลยครับ ลูกขนาดนี้แล้วก็ประมาณกิโลหนึ่งก็ พอใช้ได้อยู่ครับขนาดนี้ประมาณโลครึ่งสองโลที่เขาซื้อกัน พริกก็ดกดีอยู่ครับ เริ่มจะแดงแล้ว ผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาเก็บเลยครับ ก็วันนี้ฝนไม่น่ามีครับ เพราะว่าอากาศร้อน ก็ตกมาเมื่อวานก่อนหนักเลย นี่ พริกก็เริ่มจะแดงแล้วครับ ผมก็ยังไม่มีเวลาเก็บพริกเลยครับ พริกก็ดกมากครับ ก็ราคาก็ใช้ได้ครับแพงอยู่ นี่ เมื่อวานก่อนผมก็เก็บขายอยู่ครับมะละกอ ก็เก็บขายไปเรื่อยๆ พริกก็แดงเยอะอยู่ครับ ก็ยังไม่ได้เก็บ เก็บแต่มะละกอ มะละกอก็แพงอยู่ เดี๋ยวเราไปดู น้ำ คลองที่อยู่ใกล้สวนใกล้บ้านผมครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่น้ำแห้งครับ ที่น้ำแห้งเพราะว่าเขาซ่อมแซมฝาย ก็เลยปิดน้ำครับ ตอนนี้น้ำไม่มีครับ น้ำก็ แห้งไปเยอะอยู่ครับ ก็ชาวบ้านก็ลงหา ปู หาปลาหาหอยครับ ก็คลองก็อยู่ติดสวนป่ามะละกอผมครับ ก็บรรยากาศร้อนมากครับวันนี้ เมฆไม่มีเลยวันนี้ ท้องฟ้าโปร่ง นี่ครับก็มีรอยรถไถมีรอยรถปิกอัพเข้ามาแล้วครับ ที่เขาทำผ่านไป ป่าชุมชน เขาก็ ทดลองวิ่งดูแล้วครับก็ ยังไม่ ดูแล้วยังยัง ยังใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าดูแล้วรถเขาวิ่งมามัน มันจะจมครับ เนี่ย ตรงนี้ตามจริงต้องฝังท่อเลยครับเพราะน้ำจะไหลมาจากทางนู้นนะครับ แล้วก็จะไหลลง ลงไปในคลอง เป็นป่าชุมชนครับ ลมลื่นครับ เขาจะทำทางตรงไปนู่นนะครับเพราะว่าทำยังไม่เสร็จครับ ก็ยังเป็นป่าอยู่ครับตรงนี้หน่อไม้หน่อเริ่มเลยครับ หน่อใหญ่ครับหน่อไม้ป่า วันนี้ ที่อยู่ติดคลองเขาก็ ปิดน้ำ ซ่อมแซมซ่อมแซมฝาย ป้องกันน้ำท่วม ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆครับอากาศร้อนมากครับวันนี้ ก็ เขาทำทางผ่านติดเกือบ ถึงที่ผมเลย ต้นเล็กนิดเดียวก็มีลูกครับมะละกอ ตรงนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับมะละกอจะเหลืองเพราะน้ำเยอะ พริกก็ดกเหมือนเก่าครับ มะละกอก็ต้นใหญ่อยู่ ที่ไม่ค่อยมีลูกครับผมไปดูสวนคนอื่นครับต้นขนาดนี้เขาจะมีลูกหมดแล้ว ของเราไม่มีลูกเพราะว่า ผมจงไว้หลายต้นครับ ตามจริงเขาต้อง ถางออกให้หมดเหลือต้นเดียว แต่คราวนี้ผมจงไว้เยอะ รกไปหมด เนี่ยครับ ทั้งมะเขือทั้งพริก มัน ก็มีสองต้นสามต้นสี่ต้นนะครับหลุมหนึ่ง ตามจริงเขาจะจงไว้ต้นเดียวครับ นี่ถ้าถ้าเป็นสภาพแบบนี้ครับเป็นต้นเดียวครับ มันจะดกมากครับ แล้วต้นจะโตสมบูรณ์ ถ้ามี หลายต้นนะแบบนี้จะไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมต้องมาตัดทิ้งให้เหลือต้นหนึ่งครับ ก็บรรยากาศร้อนมากครับวันนี้ สวนมะละกอผม ก็เริ่มจะใบเหลืองแล้วข้างล่างเพราะว่ามันเป็นเชื้อราครับ รกเกินครับ ร้อนมากครับวันนี้ไม่มีฝนมาสองวันแล้ววันก่อนฝนตกอย่างหนักทั้งวัน คลิปนี้ก็ คงจะแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ